โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
ศูนย์การทหารปืนใหญ่จัดพิธีอำลาธงชัยเฉลิมพลและมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานแก่ทหารกองประจำการที่ได้รับใช้ประเทศตลอด 2 ปีเต็มนำไปเพาะปลูกขยายต่อยอดในชุมชนหลังปลดประจำการพลตรีพิสิทธิ์ปัญญานะผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ผู้บังคับหน่วยทหารและมอบประกาศเกียรติคุณแก่ทหารกองประจำการดีเด่นและทำพิธีสวนสนามเพื่ออำลาธงชัยเฉลิมพลและผู้บังคับบัญชาให้แก่ทหารกองประจำการในสังกัดหน่วยขึ้นตรงของศูนย์การทหารปืนใหญ่ภายในค่ายภูมิพลณ ลานกีฬาอเนกประสงค์ศูนย์การทหารปืนใหญ่โดยมีทหารกองประจำการผลัดที่ 1 รุ่นปี 2566 ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตภาคกลางตอนบนและภาคเหนือตอนล่างจากกรมนักเรียนโรงเรียนทหารปืนใหญ่กองพันบริการกองร้อยบริการศูนย์การทหารปืนใหญ่กองพันทหารปืนใหญ่ศูนย์การทหารปืนใหญ่และหน่วยตรวจโรคศูนย์การทหารปืนใหญ่ที่รับราชการครบกำหนดที่จะได้รับการปลดจากกองประจำการเป็นทหารกองหนุนประเภทที่ 1 ชั้นที่ 1 ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 รวมจำนวนทั้งสิ้น 331 นายที่ได้เสียสละเข้ามารับราชการเป็นทหารรับใช้ประเทศชาติมาเป็นเวลา 2 ปีเต็มเพื่อปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จนครบกำหนดปลดประจำการและสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูด้วยการเข้ากระทำพิธีดังกล่าวอย่างสมเกียรติทั้งนี้ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ยังได้เน้นย้ำให้กำลังพลที่ได้ครบกำหนดปลดประจำการนำความรู้ประสบการณ์และแนวปฏิบัติในการรับราชการตลอด 2 ปีไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตและเป็นแหล่งข่าวด้านความมั่นคงของชาติให้กับหน่วยงานราชการในฐานะเป็นทหารกองหนุนที่ดีโอกาสเดียวกันนี้ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ยังได้เป็นประธานมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานในโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายภูมิพลต่อเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้แก่ผู้แทนหน่วยของน้องทหารที่ปลดประจำการได้นำกลับไปปลูกขยายพันธุ์เพื่อใช้สำหรับการบริโภคในครอบครัวรวมทั้งแบ่งปันผลผลิตภายในชุมชนพื้นที่ใกล้เคียงและเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เพื่อปลูกในรุ่นต่อไปซึ่งกำลังพลทุกนายต่างมีความปิติยินดีซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงพระราชทานเมล็ดพันธุ์พืชและ มีพระราชประสงค์เพื่อให้ชุมชนได้มีเมล็ดพันธุ์พืชที่ทนทานต่อโรคให้ผลดีนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากคุณสมชายเกตฉายผู้สื่อข่าวททบ 5 ประจำจังหวัดลพบุรีสนับสนุนข่าวโดยบริษัทมโหฬารเบเกอร์และไอคาวาน่าคาเฟ่ร้านลุ่งรัศมีโลกแห่งของเล่นเด็กมีมาตรฐานมอก.นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวีทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน